วันนี้ค่ะมีนิทานเรื่องนึงดีมากๆจะมาเล่าให้ฟังนะคะ วันหนึ่งนะคะมีพระราชาแห่งเมืองเนี้ย มีความทุกข์เป็นโรคที่ไม่มีความสุขเป็นโรคซึมเศร้ารักษายังไงก็ไม่หายพระราชาก็ไปประกาศว่าถ้าเกิดมีหมอคนไหนรักษาให้เขาหายจากโรคนี้ค่ะเขาก็จะประทานทรัพย์สินทรัพย์สมบัติให้อย่างมากมายแล้วหมอชื่อดังหมอคนเก่งเนี่ยก็มาหาพระราชาแล้วก็ตรวจแล้วก็บอกว่าไม่ยากเลยโรคของพระราชาสามารถรักษาให้หายได้นะ โดยที่ให้อยู่ในบรรยากาศที่เป็นสีเขียวให้ทุกอย่างเป็นสีเขียวมองทุกอย่างเป็นสีเขียว พอพระราชาบอกดังนั้นมันง่ายขนาดนี้เหรอ แล้วหมอก็บอกใช่ ดังนั้นพระราชาจึงสั่งให้ทหารไปเปลี่ยนทุกอย่างเลยเปลี่ยนเสาเปลี่ยนทาสีราชวังให้เป็นสีเขียว ข้าราชบริพารคนรับใช้ก็เปลี่ยนเครื่องแบบให้เป็นสีเขียวผมยังย้อมเป็นสีเขียวเลย ทุกอย่างเป็นสีเขียวหมดละแต่พระราชาก็ยังไม่หายจากสิ่งที่ตัวเองเป็นคือไม่มีความสุขซึมเศร้าแล้วหมอก็เลยมาตรวจ หมอก็เลยบอกว่าพอมาเห็นทุกอย่างเป็นสีเขียวในวังเป็นสีเขียวหมดหมอก็บอกว่าเอ้ามันเกิดอะไรขึ้นพระราชาก็ย้อนว่าก็หมอไม่ใช่เหรอที่บอกว่าให้เรามองทุกอย่างเป็นสีเขียวให้อยู่ในบรรยากาศสีเขียว แล้วหมอก็บอกว่าจริงๆมันง่ายมากเลยแค่ท่านใส่แว่นเลนที่เป็นสีเขียวมองอะไรทุกอย่างก็เป็นสีเขียวแล้วทำไมต้องยุ่งยากเปลี่ยนทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดมานั่งเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นสีเขียวด้วย คุณได้อะไรจากนิทานเรื่องนี้คะ เราไม่สามารถเปลี่ยนปัจจัยภายนอกไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้มันยากแล้วมันไม่สามารถเปลี่ยนได้ตลอดถาวรเราต้องเปลี่ยนจากเรามุมมองของเราทัศนคติของเราต่อเรื่องราวนั้นๆต่อสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ววันนี้ค่ะคุณใส่แว่นเลนสีอะไรคุณปรับเปลี่ยนทัศนคติมุมมอง ในการที่จะอยู่กับคนอื่นหรือการแก้ปัญหาหรือการมองสิ่งเนี้ยที่มันเกิดขึ้นกับเราอะเป็นแบบไหนอยู่ที่ตัวเราวันนี้ค่ะเอาข้อคิดเอานิทานดีๆมาฝากและฝากติดตามช่อง TikTok ของพี่ลี่ เพจ สอนการตลาดออนไลน์ by ครูพี่ลี่และช่อง YouTube นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ